เราจะตามหาเหล็กไหลกันนะครับ ตอนนี้ กำลังเข้ามาในเขตพื้นที่ ของ แหล่งที่อยู่ สิ่งลี้ลับ เราจะไปตามหากันนะครับพี่น้อง ที่พักชั่วคราว หน้าปากถ้ำ
เพราะฉะนั้นเราต้องก่อฟืนเป็นไฟเป็นอยู่แบบธรรมชาติให้เป็น
นี่คือถ้ำ ปากถ้ำนะครับ โอ้ ลึกมาก มาเที่ยวถ้ำครับ นี่คือถ้ำ
บ้านหนูไปบ้านอยู่สุพรรณใกล้ๆ
เราจะพาไปหาเหล็กไหล พระอาจารย์บอกมีเหล็กไหลอยู่ข้างในครับ
อยู่อย่างนั้นไม่ได้
ไปกันพี่น้อง มาถึงแล้วครับ ปากทางเข้าถ้ำ
ขาว ยาวขาวจะเป็นผู้ชาย เราก็ว่าเราก็ดูอยู่เรา เอาเป็นผู้ชาย
ถึงแล้วครับพี่น้อง ปากทางที่จะลงไปในถ้ำ
ตอนนั้นแหละ ตอนที่ว่าตอนที่ว่า
โอ้ค่อนข้างจะมืดนะครับ
นั่นแหละ
ไปแล้วเข้าไปข้างในกันพี่น้อง หินงอกหินย้อยครับ โอ้สวยงามมากเลยพี่น้อง หินยอกหินงอกหินย้อย ภายในถ้ำ มีเสา เสาเฉลียงขึ้นกลางเลยนะครับ โอ้ดูข้างบนนะครับหินย้อย อย่างสวยเลยพี่น้อง โอ้ เสียดายแสงไม่พอ สวยงามมากเลย ลดหลั่นลงมาเรื่อยๆ เข้าไปอีกลึกเลยนะครับ
ไปลึกแต่ว่ามันไม่สวยเท่าไหร่
เป็นทางเดินเข้าไปอีกลึกเลยครับ
เออ มีทางก็ไปลอยก็มาขุดของทางนี้
มีมีคนมาขุดของแล้วใช่ไหม
ขุดหา เออขุดหาของเขาได้ของไป
นี่นะ
ของโบราณเออ พวกฤาษีก็มาขุดของกัน ใหญ่ไหม
โอ้โห เป็น เหมือนสบายนางเหมือนนั่นเลยเนาะ สวยงามไหมนะ ข้างบน ครับ โอ้มีค้างคาวบินด้วย โอ้ยเป็นเหมือนเหมือนเอา อะไรนะมาติดไปเลยเนาะ
มันมัน
ยอด
มันทำ
แหลมๆครับ
มันทำเอาเนาะ
สวยงามมากเลย โอ้โห สวยงาม นี่มีน้ำหยดตรงตรงนี้ด้วยนะครับ นี่น้ำหยดตรงมานี่เลยครับ สวยงามจริง ผนังถ้ำ ด้านหนึ่งของของถ้ำ เหมือนเอาผ้า ผ้าม่านหรืออะไรมาฉาบเอาไว้
เขาบอกรอยมันมันตอนมันไปกินน้ำผึ้งเหมือนกัน
โอ้นี่คล้ายๆว่า ท่านลงมากินน้ำผึ้งใช่ไหม
อืมเขาบอกงั้น
อันนี้เขาเรียกขี้เหล็กไหลใช่ไหม
เออขี้เหล็กไหล
ไหลมาจากข้างบนนั่นนะมั้งนะ
ไม่รู้มัน
ตามผนังถ้ำนะ
นู่นมาจากนู่น
โอ้ เขาบอกขี้เหล็กไหลนะพี่น้อง เป็นอย่างนี้เอง นี่เอามานี่เลย โอ้เหนื่อยเลยพี่น้อง เห็นไหม แล้วเข้ามาเที่ยวชมถ้ำแล้ว ท่านบอกว่ามีขี้เหล็กไหลไหลลงมาจากข้างบนนะครับพี่น้อง ขี้เหล็กไหล โอเคนะครับ คลิปนี้แล้วก็ขอจบเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ จากทีมงานแทรคเตอร์น้อยสายลุยนะครับผม สวัสดีครับ มาเที่ยวถ้ำครับพี่น้องครับ ถ้ำ ถ้ำตรงนี้ พระอาจารย์บอกว่ามีขี้เหล็กไหลอยู่นะครับ ก็เลยเข้าไปสำรวจดู ผมก็ไม่รู้ว่าเหล็กไหลเป็นแบบไหน ขี้เหล็กไหลเป็นแบบไหนก็ไม่รู้นะครับ แต่พระอาจารย์ท่านบอกว่ามันมีรอยดำๆอยู่ รอยดำๆไหลลงมาตามหน้าผานะ ก็ นี่แหละตามที่เข้าไปดูแล้วก็มีรอย รอยดำๆมันมันๆนะครับผม
คลิปนี้ขออนุญาต
แล้วแต่ผู้เชี่ยวชาญ
ดวงวิญญาณของพระอาจารย์อินนะครับ
ถ้าเห็นแล้วก็ลองพิจารณาดูว่าใช่หรือไม่ใช่นะพี่น้องนะ
ท่านได้
โอเคครับ
ประสบอุบัติเหตุ
ขอบคุณมากที่ติดตามนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
มรณภาพก่อนที่คลิปนี้จะออกนะครับ ท่านได้นำเข้าไปสำรวจถ้ำแห่งนี้ และก็ได้พบขี้เหล็กไหลแห่งนี้นะครับ ขอให้ดวงวิญญาณของท่านไปสู่ภพภูมิที่ดีนะครับผม